ในคลิปนี้ก็มีงานเก่างานโบราณมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอีกหนึ่งรายการนะฮะชิ้นงานที่ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมใครที่รักชอบงานปาหะนะครับ ก็ลองดูรายละเอียดใน อี พี นี้ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยนะครับผมแล้วก็มีความคลาสสิกนะฮะชิ้นนี้เป็นจี้ปาหะนะครับผมเขาจะมีตุงติงสวยงามตรงนี้นะครับผมนี่ดูดีไซน์ใกล้ๆกันก่อนนะ ดีไซน์ชิ้นงานเขาจัดว่าเป็นดีไซน์ที่สวยแล้วก็คลาสสิกเลยนะฮะด้านหลังของจี้เขาจะมีเข็มกลัดมาด้วยนะครับ เป็นชิ้นงานที่สวยแล้วก็สมบูรณ์เลยนะครับผมชิ้นนี้เป็นงานโบราณงานปาหะ หรือที่เรียกว่าเป็นงานทองขาวโบราณนะครับผมเพชรเม็ดยอดเป็นเพชรเกสรน้ำหนัก สิบห้า ตังค์แล้วก็ในส่วนของเพชรบริวารด้านข้างน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ ตังค์นะครับชิ้นนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมด แปดสิบเก้า ตังค์ด้วยกันนะครับผม setting ดีเลยนะครับน้ำหนัก เก้าจุดห้า กรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะครับขนาดของจี้ผมจะเทียบกับเหรียญสิบ บาทนะครับก็จะใหญ่กว่าเหรียญสิบ บาทอยู่นะครับความกว้างนะครับผมประมาณ สองจุดเจ็ด นะฮะแล้วก็ในส่วนของความสูงจากห่วงถึงด้านล่างสุดนะครับผมประมาณ สี่จุดสอง เซนติเมตรเป็นจี้ที่ขนาดใส่สวยเลยนะครับผมลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรที่อยู่บนหน้าจอนี้และทักไลน์ร้านเพชรพรหมิสวรรณของเรากันได้เลยนะครับ